ที่สวนตาทายายเอ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้มาเจอกันในเช้าวันเสาร์ วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศในสวนนะฮะ นี่ครับ คือบริเวณพื้นที่สวนของผม เช้าวันนี้ อากาศดีฮะ ไม่มีแดดร้อนเลย ดูดวงอาทิตย์ฮะ ดวงอาทิตย์นี่ แสงส่องมาไม่ถึงฮะ มีเมฆ มีเมฆบังหมดเลย มีเมฆบังหมดเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมี ภารกิจที่จะต้องมาดูแลต้นไม้ของผม ก็ต้นไม้ผมก็จะปลูก ผลไม้หลายชนิดฮะ เป็น ต้นฝรั่งผมห่อไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นเอบิว ผมห่อไว้เหมือนกัน ติดผลเยอะแยะเลยฮะ ก็ ก็จะเป็น ต้นกล้วย ต้นกล้วย อันนี้เป็นหอมทอง กล้วยหอมทอง วันนี้ จะ มาห่อกล้วยหอมทองฮะ มาห่อกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองตัวนี้ก็ผมตัดตัดปีไป ไป ได้หลายวันแล้ว ตัดปีไปหลายวันแล้ว ก็ ต้อง ต้องห่อเขาครับ ต้องห่อเขาว่าถ้าหากเราเราไม่ห่อเนี่ย อาจจะมีนก มาทำรัง การที่เราห่อจะทำให้ผิวของเขาสวย ผิวของเขาสวยฮะ แล้วก็จะขายได้ราคาดี ไม่มีนกมาทำรัง แต่ก่อนก่อนที่เราจะจะห่อห่อกล้วยเนี่ย เราต้องดูก่อนนะครับว่า ผลกล้วยของเขาเนี่ย ตั้งขึ้นไปข้างบนหมดแล้วนะฮะ ผลกล้วยเขาตั้งขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยเราเราถึงจะห่อได้ ถ้าหากว่า ผลกล้วยเขาเขาไม่ตั้งขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราถ้าเราห่อเนี่ย ผลกล้วยเขาก็จะไปสัมผัสกับถุงถุงที่เราใช้ห่อ ถุงที่เราใช้ห่อนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ในการห่อห่อกล้วย ผมจะใช้ ใช้ถุงฮะ ก็คือถุง ถุงปุ๋ยเนี่ยฮะ ถุงปุ๋ยเนี่ยฮะ กับกับเชือก กับเชือก แต่แต่ก่อนที่จะห่อเดี๋ยวผมผมต้อง ทำความสะอาด ทำความสะอาด กล้วยก่อน ต้องขออนุญาตนะฮะผม ต้อง ใช้บันไดใช้บันไดปีนขึ้นไป นี่คือ ผลกล้วย ผมผมก็จะเด็ดเด็ด เกสร เกสรของของของกล้วย อันนี้เป็นกล้วยกล้วยหอมทองนะฮะ ที่ที่ดูผลเล็กๆนี่ก็เพราะว่าเขา เขายังยังเป็นผลอ่อนอยู่ ผมก็จะเด็ดเอาเกสรเขาออกออกให้หมด เด็ดเกสรออกไปก่อนนะฮะ ค่อยๆเด็ดออกไปนะฮะ อย่าเด็ดแรง เดี๋ยวต้องปีนขึ้นมาสูงนิดนึง เห็นไหมฮะ ผมก็จะเด็ด เกสรของกล้วยออกไปก่อนก่อนก่อนจะห่อเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาด ทำความสะอาด กล้วย เครือนี้ให้ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อป้องกันนกมาทำรังแล้วก็ทำให้ผิวเขาสวย แล้วบางทีเราไม่เอาเอาออกเนี่ยเวลาเวลาสุกแล้วเนี่ย มันจะเอาออกยากเหมือนกันนะบางทีกล้วยผลสุกก็อาจจะเสียหายได้ ผมก็จะเอาออกก่อนฮะ ค่อยๆเอา เอาเกสรเขาออก เอาออกให้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สูงก็ ถ่ายคนเดียวฮะถ่ายคนเดียวทำเองก็อาจจะขลุกขลักนิดนึง เป็นชีวิต ของคนทำสวนฮะ เพื่อนอาจจะเห็นไม่ถนัดเพราะผมต้องต้องถือมือหนึ่ง ถือมือหนึ่งแล้วก็ ถ่ายมือหนึ่ง <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ ใกล้หมดละ นี่เป็นกล้วยหอมทองผลเขาจะใหญ่ เครือนี้ก็ได้จะได้ประมาณ กี่หวีล่ะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า ได้ห้าห้าหวีเต็มๆฮะส่วนหวีที่หกเนี่ยเขา เขามีมีมีน้อยเป็นหวีตีนเต่า เดี๋ยวมาดู นี่ฮะ หวีที่หกมีมีอยู่ที่มีอยู่แค่สองสามผลเอง ก็เอาไว้ทานเอง การห่อกล้วยก็จะทำให้ กล้วยเนี่ย มีมีผลผลที่สวยที่สวยแล้วก็ ป้องกันไม่ให้ นกมาทำรัง ฮะในการห่อกล้วยก็ก็ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ฮะ ต้องรอให้ผลกล้วยเนี่ยเขาเขาขึ้นไปข้างบนตั้งขึ้นไปข้างบนให้หมดก่อน ตั้งขึ้นไปข้างบนให้หมดก่อนนะฮะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเราห่อเขาเนี่ย โดยที่ผลเขายังไม่ตั้งขึ้นไปเนี่ย ผลเขาเนี่ยจะไปสัมผัสกับ ถุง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 ที่เราห่อ พอไปสัมผัสถุงที่เราห่อแล้วเขาอาจจะ เสียหายเสียหายได้ คราวนี้มาดูถุง เดี๋ยวขออนุญาต เอาบันไดออก เอาบันไดใช้นั่นนะฮะ เดี๋ยวขอขอกลับกล้องนะฮะ อุปกรณ์อุปกรณ์ที่ที่ที่เราจะใช้ใช้ในการห่อห่อกล้วยนะฮะ ก็ผมก็จะใช้ถุง ก็เป็นถุงถุงปุ๋ยเนี่ยฮะเป็นถุงที่ใส่ใส่ปุ๋ยมาแต่ผมก็จะทะลุทะลุทั้งทั้งสองด้านฮะ ทะลุทั้งสองด้านเนี่ยเพื่อให้ให้เขา ระบายอากาศ ถ้าหากเรา เราแบบปิดเสียด้านหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะอับนะผลผลกล้วยเนี่ยเขาเขาอาจจะอับ พออับปุ๊บเนี่ย ผลเขาก็จะร้อนไงจะร้อน แล้วก็เวลาเลือกเลือกถุงนะฮะ อย่าอย่าใช้ถุงสีดำเพราะว่า ถุงสีดำเนี่ยผมผมเคยใช้ถุงดำนะฮะมามาห่อห่อกล้วยเนี่ย แล้วช่วงนั้นอ่ะแดดร้อน ความสีดำของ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 ถุงเนี่ยมันดูดความร้อนฮะผลกล้วยในช่วงที่มันสัมผัสกับกับถุงดำนะ มัน มันทำให้ ผลอ่ะผลที่สัมผัสกับกับกับถุงดำนะ เน่าเลยครับเป็นสีดำไปเลยเพราะว่าเพราะฉะนั้นเวลาจะเอาถุงห่อกล้วยเนี่ยฮะ ควรจะใช้สีอื่นที่ไม่ใช่สีดำ แต่แต่ผมเนี่ยผมจะใช้ถุงถุงปุ๋ยฮะ ถุงปุ๋ย เพราะมันประหยัดดีฮะไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้อะไรมากพอเราเอาปุ๋ยไปใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใช้ได้เลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ที่ใช้ก็คือ คือเชือกฮะมีแค่สองอย่างฮะคือถุงปุ๋ยกับกับเชือก เดี๋ยวผมจะ มามาห่อให้ดูนะครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะฮะ ตรงนี้ต้องต้องตั้งกล้องนะฮะเพราะว่า เพราะว่าจะ มองไม่เห็น ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ขลุกขลักนิดนึง <laughs> อ่า นะฮะ เห็นชัดไหม ต้องผมต้องดูแสงด้วยเพราะว่าบางทีแสง แสงจะ เออตรงนี้น่าน่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึง เดี๋ยวผมจะถอห่อห่อกล้วยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยครับเป็นวิธีการห่อกล้วยแบบ แบบประหยัดง่ายๆฮะเราใช้เราใช้ถุงถุงปุ๋ยฮะผมผมจะใช้ถุงปุ๋ยนี่แหละมามาห่อ แล้วก็ ผูก ผูกเชือก การห่อกล้วยประโยชน์ของของของเขาก็คือว่า จะช่วย ทำให้ผิวของกล้วยเนี่ยสวย ผิวของกล้วยจะสวยนะฮะแล้วก็ป้องกันนกมาทำรังเงี้ยจะได้ ไม่ต้องมาคอย ไล่นกผมเคยเจอนะฮะนกมาทำรังเนี่ยต้องรอจนกระทั่งนกเขาฟัก ฟักต้องออกไปก่อนนะถึงจะตัดกล้วยได้อันนี้เคยเคยเจอปัญหามาเหมือนกัน แต่ที่สำคัญที่สุดที่ที่ผมแนะนำก็คือว่า ถุงที่ใช้ในการห่อกล้วยนะฮะจะต้องไม่ไม่ใช้ถุงดำนะฮะ ใช้ถุงสีอะไรก็ได้ฮะยกเว้นถุงสีดำ เพราะว่าถุงสีดำเนี่ยจะทำให้ ทำให้นี่ ดูดความร้อนเพราะสีดำเนี่ยจะดูดความร้อนพอดูดความร้อนมากๆเข้าไปเนี่ย ถุงกล้วยที่ไปสัมผัสกับถุงเนี่ยเขาเขาเขาจะเน่าเป็นสีดำ อันนี้เป็นวิธีการ ห่อกล้วยแบบง่ายๆแล้วก็ประหยัด ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงคงจะ เอาไปใช้ได้นะฮะเพราะผมเห็นคนอื่นเขาทำมา บางทีเขาเขาตามสวนต่างๆเขาจะมีถุงขายนะจะเป็นถุงแบบคล้ายๆสีน้ำเงินอะไรเงี้ยแต่ของผมไม่ได้ทำเป็นธุรกิจการค้าใหญ่ๆก็จะทำเป็น เอากระสอบปุ๋ยเนี่ยแหละมาทำ คราวนี้ลอง